กูดีกว่า
แชมป์กว่าไม่เจ็ดโมงเช้านี่คือหรือยังไม่ได้นอน
กูยังไม่ได้นอนมึงอะนอนแล้วกูยังไม่ได้นอน มึงสารภาพซะก่อนที่กูจะเผา ไอ้มอสนี่นะอยู่ที่โคเซ่เนี่ยเดินจับมือเข้าไปทั่วไอ้ฮะ
เฮ้ย เป็กไม่เอานะเป็ก
แต่เราลูกเสือไง
อย่างพี่เป็กเนี่ยก็ไปบันไดหนีไฟอะไรไปหมดแล้วไง
มึงก็ไปพร้อมกูแหละคนละข้างไอ้เหี้ยเรื่องนี้มอสถนัด
เฮ้ยมึงดี
เป็กมึงดีเหรอวะ
เออเป็กยังไงดีวะบอกมึงไม่มามึงจบ
ภารกิจมึงเยอะนะมันเกิดกูก็ไม่ไป
เห็นแล้วโอ้โหก็ไปกันเยอะถ้ามอสไปมอสก็เป็นตัวเล็กๆแอบส่งเมสเสจให้ดีกว่า
อืม แล้วมึงส่งเหรอ
ไม่ส่ง
เดี๋ยวกูส่งอ่ะไอสัตว์ส่งแล้วไม่ตอบด้วยสิ
เพิ่งได้เคลียร์จากวันนี้
ก็ไม่ใช่เหรอก็ที่มัน
จบงาน
มาเนี่ยไม่ได้คุยมันสักคำเลย
งอน
งอน
งอนไอ้เป็กเนี่ยมันปีนเกลียวนี่เป็นพี่นะ
งอน อือเดี๋ยวมึง
ภรรยาเนี่ยดูก็จะแบบอ้าวถ่ายกลางคืนเสร็จแล้วยังไงต่อไง
แล้วมึงคิดว่าถ่ายเช้าแล้วกลางคืนไม่ตามต่อเหรอ เออ